สวัสดีครับ ผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลานะครับ
วันนี้เกตตี้จะมารีวิวเรื่องอะไรครับ
จะมารีวิวร้าน
ไหนร้านอะไรครับ
น้ำอะโวคาโดนะครับ
ตรงไหนครับตรงไหนครับโอ้วันนี้คนเยอะมากเลยนะครับ ไหนนะครับ น้ำอะไรนะครับ
น้ำอะโวคาโดนะครับบวกน้ำผึ้งนะครับ
อะโวคาโดผสมน้ำผึ้งนะครับ บวกเข้าไปว่าผสมนะครับสูตรเข้มข้นนะครับ
30 บาทนะครับ
30 บาทนะครับ
ครับ
ปั่นเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตีเองครับตีเนื้อเอง
อ๋อ อะโวคาโดลูกเป็นยังไงนะครับ
อันนี้จะเป็นพันธุ์บูเจ็ตนะครับ
พันธุ์บูสเชตนะครับ
ครับ
เป็นของนอกหรือว่าของไทยครับ
ของไทยครับ
ของไทยนะครับบูสเจสนะครับ
ครับ ปลูกที่ดอยอ่างขางเชียงใหม่ครับ
ดอยอ่างขางเชียงใหม่นะครับแล้วก็มีน้ำอะไรอีกครับ
ครับ
น้ำสับปะรด
ผสมอะโวคาโดครับ
อ๋อผสมกันนะครับอะโวคาโดผสมสับปะรดนะครับ
ครับ ตอนนี้ยังไม่มีที่ไหนทำแล้วมีแค่เจ้าเดียวที่ตีเนื้อ
อันนี้เจ้าแรกที่ทำแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ สับปะรดดูครับสับปะรด
ลูกสับปะรด
ข้างในเป็นแบบนี้เลยนะครับ
สั่งไม่ทัน
อ๋อแสดงว่าขายเป็นกิโลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
40 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ช่วงจันทร์ถึงศุกร์ขายที่ไหนครับ
ขายอยู่ตลาดโชคชัย4ครับตลาดเช้า
โชคชัย 4ตอนเช้านะครับ
โชคชัย4
ประมาณกี่โมงครับเช้าครับ
ไปตั้งแผงครับตี 5แล้วครับเริ่มขาย 6 โมงเช้าครับ
โอ้ จนถึงประมาณ
9 โมงครับ
9 โมงนะครับ
ครับ
โอ้
ซอย52ครับ
และเสาร์อาทิตย์ขายที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวต่อไปก็จะไปตั้งที่แถวข้าวสารครับ
ขาย
เริ่มวันที่30นะครับ
อันนี้ขายดีไหมครับ
อ๋อตัวนี้ยอดขายดีครับตัวที่ขายดีที่สุดจะเป็นตัวนี้เสาวรส
อ๋อสูตรผสมนะครับอะโวคาโดสับปะรดนะครับสูตรเข้มข้นนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เกตตี้อยากจะลองทานอะไรครับ
เอา อะโวคาโด
อะโวคาโดนะครับ
ครับ
น้ำผึ้ง
สูตรเข้มข้นนะครับผสมน้ำผึ้งด้วยนะครับ อ่ะ1 ขวดนะครับ
ครับ
เกตตี้1 ขวดเพิ่งให้พี่เขาใส่ถุงด้วยครับ
30 บาทครับไม่แพงครับเนื้อล้วนๆเลย นี่ครับ
โอ้สับปะรดนะครับ
ตังทอนด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ
เรา
อาคราวนี้ให้นามบัตรพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้กินใจและเกตตี้มีโชว์นะครับมีสองช่องนะครับ
โอเคครับ โอเคครับ
โอเคนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ถ่ายทำนะครับ
ครับ
ขายดีๆรวยเฮงๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เกตตี้บอกลาผู้ชมนะครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับผู้ชมครับ ลาแล้วนะครับร้านอะโวคาโดนะครับ ลาไปแล้วนะครับตลาดนัดเทพลีลานะครับ